รู้ได้อย่างไรหลังจากเปิดร้านแล้วเริ่มลงสินค้าได้เมื่อไหร่อย่างไร วันนี้เราไปดูกันครับ ครับผม หลังจากที่เราเปิดร้านกันแล้วเนี่ยนะครับ นะครับ เราจะมีเมลนะครับ แจ้งมาก็คือจาก Lazada นะครับ จำได้ไหมครับ วันเสาร์ที่คุยกันนะครับ ผมก็สมัครไปพร้อมกับทุกท่านนะอันนี้ก็จะมี นะครับอีเมลแจ้งมาเลยนะครับ บอกว่า เขาก็จะยินดีต้อนรับสู่ Lazada นะครับผม สาม ขั้นตอนง่ายๆ เริ่มต้นขายบน Lazada ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับทำยังไงเขาก็จะบอกก็คือมีเมลตัวนี้กลับมาก็แล้วกันนะครับผมลงทะเบียนนะครับผมสองอัปโหลดสินค้า สาม ขั้นตอนก็อัปโหลดหลักฐานยืนยันโอเคนะครับ เราก็จะได้เมลมาวันนั้นเราสมัครกันวันที่สมัครกันวันเสาร์วันอาทิตย์จะได้เมลนี้มาอ่านะครับผมอันนี้ไปดู เขาแจ้งมาแล้วหลังหลังจากที่เราสมัครใช่ไหมครับก็จะมีอีเมลนี้มาอีเมลนึงก็คือว่าเขาจะบอกว่า เอกสารคุณนะครับได้รับการยืนยันแล้วนะครับผมเนี่ยก็จะมีอีเมลอีเมลมาถึงเรานะครับผมเขาก็จะบอกว่าบัตรประชาชนและข้อมูลของ ข้อมูลธนาคารของคุณส่งมาได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วกรุณาไปที่หน้า Seller Center เพื่อลงสินค้า ต่อไปนะครับผม ถึงขั้นตอนนี้เราสามารถลงสินค้าได้แล้วนะครับแต่ว่าจะลงสินค้าแบบ no brand นะที่ไม่สามารถ ใช้ license ของ Giftfree ได้นะครับผม อืม หลังจากนั้นนะครับก็อาจจะมีเขาเรียกว่า มี โทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ Lazada นะครับผมว่าเอ้ยคุณเปิดร้านใหม่นะเรามีโปรโมชั่นเอ่อเกี่ยวกับการขนส่งฟรีหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมแล้วเขาก็เขาก็จะถามว่าเราสามารถลงสินค้าเป็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเขาจะสอนให้อ่ะให้ไปดูที่ไหนอะไรอย่างไรอันนี้ครับแสดงว่าร้านเราเปิดสำเร็จแล้วอันนี้โอเคนะครับ